ท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่วัดหนองกวางใหม่นะครับอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอโพธารามนะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาขอโชคที่นี่นะ นี่
มาทุกคนมาศาลเจ้าพ่อ เราทำการขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อผาดำกันนะครับ
สวย
ครับผม
ครับ
สุรพัฒน์ของโลมาติก
เอาเลขแรกเลยไหมเนี่ย บันไดทางขึ้นเป็น506 560ด้วย ทุกคน เป็นไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะแต่ว่ามีเลขตรงนี้ด้วย ตรงนั้นก็ถูกปิด ดูดิ
560
560
อันนี้เป็นตามั่งไอตามีกับเยมั่ง
อ๋อ
ใช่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 
ครับตามีเยมั่ง
อ๋อศาลตามีกับยายมั่ง
เยมั่งมั่งมีเนาะมั่งมี
691
ทางหลวงพ่อบอกว่าจริงๆศาลอยู่นอกวัดฝั่งนู้นนะทุกคน อยู่ข้างๆนะแล้วก็ถูกย้ายเข้ามาที่นี่ทุกคน อู้สาธุสาธุ
เอาเลข691ด้วย
บ้านเลขที่
ฮะ
ศาลเป็นเลขที่ 691ศาลตา
691
เฮ้ย
มีกับเยมั่งนี่
โอ้
ที่691 นะครับ
เอาทุกคนไม่แน่นะพวกบ้านเลขที่เป็นอะไรแบบนี้ก็จะส่วนใหญ่เลขจะเข้าเป็นแบบพวกนี้เนาะ ดูเดี๋ยวขอดูก่อนทุกคน ตายายวันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเนาะ สาธุสาธุขอให้ปังๆเฮงๆให้ลูกหลานได้รับโชคเนาะ
เอาเปิดลำโพงให้
นะครับ
ตายาย
จะได้มีคนรู้จักที่นี่เนาะจะได้มีคนมาทำบุญนะครับ
วัดหนองกวางใหม่นะครับเดี๋ยวเปิดลำโพงให้ตายายนะครับ
ขอโชคขอลาภให้ลูกหลานเด้อ เดี๋ยวให้อองเป็นคน
ถวายน้ำส้ม
ถวาย
นั่นแหละ
นี่บ้านเลขที่แล้วทุกคนศาลตามีกับยายมั่ง
มาที่นี่นะ
691นะลอง
ก็คือ
691นะครับ
มั่งมีนั่นแหละเนาะมั่งมีสาธุสาธุ อ่ะ เรา
ไปหาเจ้าพ่อผาดำ
ออง เดี๋ยวเราอองเหมือนมีเลขอยู่ข้างในอยู่นะ ใช่ไหมน่ะหลังศาลน่ะหลังองค์ตายายน่ะ
ไม่พี่มง
เออ
ไอ้ที่ศาลอันนี้ก็เป็น196เหมือนกัน
ไหนอะ
เนี่ย196เหมือนกันเนี่ย
ไหน
169 196
เห็นที่ไหน
นี่
ดำๆนั่นเหรอ
196 ใช่ป่ะ
อ๋อเออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่อุ้ยมีเลขจริง
196เหมือนกัน
169อ่ะท่านน่ะ
169
แต่ศาลนะ691เอ้ยจริงทุกคนเป็นรอยดำๆนะชัดเลยอ่ะ
691 นี่ทุกคน
นี่
169
ตรงนี้16แล้ว9อยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่
อู้สาธุสาธุเลขเดียวกัน
สาธุ
ตรงกันเป๊ะตรงกันเป๊ะเลย
ตายายขอให้
เจ้าพ่อผาดำ ขอเลข เราพอเออผ่านมาแล้วก็เจอแล้วพี่โมก็ชี้เลยให้ใครมาให้เข้า
ใช่ใช่พอเห็นเจดีย์ข้างบนอ่ะคือตามหามานานแล้วไง เออเผอิญเอ๊ะทำไมตอนเสิร์ชหาก็ไม่เจอเนาะแปลกมากเลย
เจ้าพ่อผาดำเนาะสาธุสาธุ เดี๋ยวถ้าเข้ามาโนสามจบพร้อมกันเดี๋ยวเราอองก่อนนะ
สาธุสาธุ สาธุ
ท่องเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บอกกล่าวเจ้าพ่อ
สาธุเจ้าพ่อผาดำเนาะ
เราบอกชื่อเราแล้วเราสามช่องเนาะบอกให้คนใหม่นะครับ
คนส่องเลขครับ
มีโอกาสมากราบไหว้เจ้าพ่อละที่วัดหนองปลาใหม่นี้บังเอิญมาเจอนะขออาจจะไม่ใช่ชื่อบังเอิญนะน่าจะเจ้าพ่อคงจะดลจิตดลใจให้เราผ่านทางนี้ให้เรามาเจอพ่อเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ใครเข้ามามีโอกาสเข้ามาก็
เนาะก็ขอให้ที่นี่เนาะให้โชคให้ลาภให้โด่งให้ดัง แล้วก็คือถ้า ให้เราเอาเลขเข้าแล้วจะมีคนมาแน่นอน เนาะก็ขอให้ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งวัดและเจ้าพ่อผาดำเนาะให้โชคให้ลาภกับพวกเราไปนะครับสาธุ ในคือพวกเราเป็นสื่อกลางเนาะก็คือจะทำให้คนได้เห็น เลขที่เรา
บารมีเจ้าพ่อ
สาธุสาธุขอให้ดังๆปังๆสาธุ
เอาเดี๋ยวเอาเขย่าหนึ่งปีเนาะของเจ้าพ่อเนาะ
เดี๋ยวเอาเขย่า
อธิษฐานเนาะ ขอเลขสักสามตัว ที่ผาดำมีเลข
เดี๋ยวให้ออง เซียมซีก่อนนะทุกคน
เลขอะไรออง
สองตัว
เอา
โอเคได้แล้วพอเลย
พอเลย
76
76
67 76
งวดที่แล้วเป็น9
79
97 79งวดนี้เป็น6 6 9 6 7เอ้ย67 76
7กับ6นะ
โอเคโอเค
พอให้สองตัวก็สองตัว
สองตัวพอเลย
เดี๋ยวดูที่หินนะครับหินผาสีดำเนาะ เขาไม่ทำลายหิน
ไหนฮะทุกคนเห็นเลขไหนกัน
ไม่เห็นนะเห็นเราจะส่องดู
อองมันเห็นแล้ว
เนี่ย
อ๋ออองเห็นแผ่นทอง
แผ่นทองเนี่ย7อะไร771เหรอ
79หรือเปล่า
79หรือ71
มันออกไปแล้ว76แล้วแหละ
71
มันเหมือน79นะ
เป็นหินสีดำเนาะที่งอกออกมาจากด้านหลังเนาะ
เฮ้ยอองข้างบนเป็นเลข3ป่ะเนี่ย เนี่ย
แต่หลวงพ่อไอ้หลวงพ่อบูรณะไปเลยเหรอ เรียกว่าบูรณะใช่ไหม บูรณะนะบูรณะ
มรณะมรณะ
มรณภาพ
มรณะอายุ90
90
อดีตเจ้าวาดวัดแห่งนี้นะมรณภาพไปแล้วนะอายุ90 ปี เห็นไหมเห็นเลขอะไรไหม
39
เห็นเลข9 71นะ
ต้องเข้าไปชี้แหละขอพ่อเข้าไปชี้ที่หิน
อ่ะอองเข้าไปเอาไปชี้ก่อน ขอลง ผ้า ขอพ่อผาดำ เอามันเห็นตรงนี้
อ๋อ
เนี่ย
79 หรือ 71 อย่างว่าเป็นแผ่นทอง
แต่มันอยู่ใกล้ๆนะ 671 เลยพี่โมง
671 เหรอ
นี่ ไอ้ 36 367 367 กับ 671
เอากล้องไป เอากล้องไป
เอาไป
เราจะมองเห็นอยู่ของไอ้อองมองเห็นเลยเนี่ย
เอาไปให้ไป
แต่ของอองมาเห็นอยู่ตรงนั้นนะ เออ ชัดเลยอะ เฮ้ย จริงนะ ขึ้นได้ไหมนะ
ขึ้นได้ ขึ้นไปสิ
สาธุ ขอโทษขออภัยเด้อ พ่อผาดำ
เนี่ย
เออ จริง
มันเป็น 671 หรือ 3
เฮ้ย มัน 3691 เปล่า
6 9 1 ไหม
3691 อ่ะ เฮ้ย ทางบนมันก็เป็นเลขแผ่นทองนะ
เห็นเลขอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ในใต้คลิปนะครับ
เออ ทุกคนมันจะมีสองจุดนะ เดี๋ยวผมวงให้ดูแล้วกัน 79 เนี่ย ตรงที่อองมันส่องอะเป็น
71 หรือ
79 เออ มันออกไปแล้วแหละ แต่มันมีสีขาวๆตรงเนี้ย มันเป็น 3691 เนี่ย ชัดมากเลย
นี่เลข 3 นะทุกคน
เออ
เลข 3 เลข 6 เลข 9 เลข 1
ใช่ ชัดมาก
3691 หรือว่า 3671
โอเคครับ
เดี๋ยวผมจะชี้อีกตัวที่ผมเห็นเนาะ
สาธุ สาธุ ขอแม่ตะเคียนบ้าง ขอแม่ตะเคียนบ้าง สาธุ สาธุ มีเลขอะไรนะ ขอให้ลูกได้เห็นเลขนี้นะครับ สาธุ สาธุแม่
เมื่อกี้ก็ปู่ย่า ปู่ย่าก็เมื่อกี้ 691 นะครับทุกคน 691 นะครับ
อ่อง
นี่ก็มีเจ้าแม่เหมือนกัน
สามตัวเลย
ฮะ
9 5 อันเนี้ย 1 หรือ 0 ไม่รู้ นี่ เห็นไหม ดำๆ เห็นไหม 950 เหรอ ลองดูในกล้องก่อนนี่ เห็นไหม เงาดำๆ ขึ้นมา เห็นไหม
1
9
6 5
นี่ 9
ไม่ เดี๋ยวเห็นนะ 1 6 5 ดำๆ นะ 65
เนี่ย 9
อันนี้ 65 เห็นปะ 65 นี่ 6 แล้วก็ 5 เนี่ย 165 ดำๆ เลย
ไหนๆ ขยับไปตรงนี้
เดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะ 65 เป็นแบบนี้ นี่เลข 6 นี่ ลองซูมหน่อยดิ ดำหายไปแล้ว นี่เลข 1 1 ใช่ไหม แล้วก็นี่มันเลข 6 อยู่นี่ แล้วก็นี่เลข 5
อ๋อ อองเห็น
165 มันดำๆ
แต่พี่เห็นตรงนี้เป็นเลข 9 นะ
เมื่อกี้ยังชัดอยู่กว่าเลย เมื่อกี้ยังชัดเลย มันไม่ต้องทำดำอะ แล้วก็ไม่ต้องซูม ลองใกล้ๆ ดู โอ้
อ๋อเห็นละเห็นเลข5เลย
หนึ่งใช่ใช่อันนี้นี่เลขหนึ่งใช่ไหมอันนี้เลขหกอยู่นี่นี่นี่ดำๆเนี่ยนี่เลขหกแบบนี้นี่เลข
อ่า
นี่เลขหกใช่ไหมนี่เลขห้า
แต่พี่เห็นเป็น9
165 561เอ้ย651ด้วยนี่ถ้าสมมติว่าเราไม่เอาเลขหนึ่งนี่ใช่ไหมอันนี้หกเลขห้าเลขหนึ่ง651เลย
อ๋อ
ดำๆนะ
691ปะวะ
651
ก็เท่ากับเลขที่บ้านข้างล่าง
เออ9พี่เห็นเป็น9เป็น51หรือ961นะเนี่ยจริงอ๋องพี่เห็นเป็นเลข9แล้วตัวเนี้ยเห็นไหมเนี่ยมีหัวตรงนี้เนี่ย
แต่ว่านะครับ
นี่เลขอะไรนี่
ไม่เห็นเลย
อ่ะดูในกล้องนี้สินี่ดูในกล้องนี้ดูในกล้องดูในกล้อง
30เอ้ย07 017หรอ
37เฉยๆเปล่า3กับ7เปล่าอันนั้น3ตรงนี้7เออ37
ไอ้รู้ว่า017
อ๋อ37
นะ37ก็37
โอเคเลขสวยงาม
ได้ก็ตายายก็ได้เลข691นะครับแล้วก็เลขเซียมซีก็ได้67นะครับแล้วก็ที่หินดำนี่ก็
ชมตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหนองกวางใหม่นะครับจังหวัดราชบุรีเนาะอำเภอโพธารามท่านผู้ชมต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมีความสวยงามเนาะในวัดเนาะแล้วก็วันนี้เราได้เดินทางมาแล้วก็ขับรถผ่านบริเวณนี้ เจอองค์พ่อผาดำทุกคนเนาะแล้วก็มีศาลตายายฝั่งนี้ ซึ่งศาลตายายฝั่งนี้เลขบ้าน691ใช่ไหม691เนาะเพราะว่าเมื่อกี้เห็น2จุดนะตรงกัน691ส่วนองค์แม่ตะเคียนเฮ้ยเมื่อกี้องค์แม่ตะเคียนก็เลขนี้นะ691ด้วยใช่ไหม691เออ
พี่เห็น691
โอเคท่านผู้ชมแต่ว่าจุดนี้นะผมให้เป็นเลข37นะทุกคนตรงองค์แม่ตะเคียนเนาะให้เป็น37นะครับส่วนองค์พ่อผาดำนะองค์พ่อผาดำผมคิดว่าน่าจะเป็นเลขแต่ผมไม่ได้นะทุกคนองค์พ่อผาดำได้เลขอะไรอ่ะ
71เอ้ย78ส่งพี่เอก็สวยนะ
เออเดี๋ยว
36อันเนี้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเขย่าเซียมซีขอแล้วกันอองจับกล้องมาให้หน่อยเดี๋ยวผมขอเขย่าเซียมซีขอแล้วกันเนาะเมื่อกี้อองเขย่าไปแล้วแหละเลขอะไรไม่รู้67ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมขอกับพ่อผาดำเองเลยแล้วกันเนาะขอให้เลขนี้เป็นเลขนำโชคสำหรับผู้ชมทางบ้านเนาะพ่อผาดำนะครับเดี๋ยวผมจะนำบุหรี่ถ้าได้รับโชคขอโชคขอลาภให้พวกเรานะครับสาธุสาธุ
เอาบุหรี่มา มา แล้วก็มา
เลข8ครับทุกคน เลข8
เลข8ครับ
เลข2ครับ 82 ขออีกตัวหนึ่งนะครับ สาธุ สาธุ พ่อขอโชคขอลาภลูกหลานไปเด้อ ตัวนี้กระโดดออกมาเลย 8
828
828 โอเค แค่นี้แหละเนาะ ขอโชคขอลาภลูกหลานไปนะครับ ขอให้เลขนี้เลขนำโชคสำหรับผู้ชมทุกบ้าน ทางบ้านด้วยนะครับ สาธุ
8228 เนี่ย
ปังๆ ขอโชคลาภนี้ขอให้บังเกิดแก่ FC ทางบ้านนะครับ ขอให้ทุกคนได้รับโชคแล้วกัน วันนี้ผมคนส่องเลข บ่าวเอคนใหม่นะครับ แล้วก็มาดูอองเนาะ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ กับคลิปวิดีโอของเจ้าพ่อผาดำแห่งนี้ท่านผู้ชมเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับโชคกับพวกเรานะครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปแล้วเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกคนครับ สวัสดีครับ
จังหวัดอะไรนะพี่
ราชบุรี
โอ้ย ข้างในมีพระเนี่ย
ใช่
แต่ลมเย็นนะ
ด้านในมีถ้ำนะทุกคน เนาะ เขาทำถ้ำไว้แบบนี้
เฮ้ย นี่มีเลขอะ
เลขอะไร
ในพระอาน ไอ้พระน่ะ
นี่ข้างล่างอะเหรอ
ใช่
ดูดิ
เฮ้ย 8316 เอ้ย 316 ใช่ไหม
ไม่รู้ ดูดิ เข้าไปดูใกล้ๆ สาธุ
เนี่ย นี่เลข 3 เลข 1 เลข 6 316 เห็นปะ
แล้วนี่แหละเลขอะไรเนี่ย
อุ้ยขึ้นปุ๊บเห็นปั๊บเลยดูดิ
อ๋อเห็นเลขอะไรวะ
316 036กับ0316นี่ข้างบนเลข3ก็มีเลข0นะครับทุกคนโอ้ยสวยงาม แต่ไม่เหม็นนะถ้ำไม่เหม็นนะ
เออถ้าไม่เหมือนไม่มีค้างคาวเลยนะ
สวยครับทุกคน ลองมาเที่ยวที่นี่ครับ
เดี๋ยวจะไปให้ดูจุดไฮไลท์สวยๆจริงๆมีอยู่ข้างใน
ใช่ข้างล่างก็เดี๋ยวเราไปขอ โชคข้างล่างกัน
แต่ข้างในมีโถงถ้ำนะเข้าได้ไหม เปิดไฟก่อน
ไม่เปิดก็ได้พี่ มันไม่
ไปเดินไป
สวยจริงครับ ถ้ามันไม่เหม็นครับไม่เหม็นไม่เหม็น
ถ้ำนี้ไม่มีกลิ่นอะไรเลย เออ ไม่รู้จะดูก่อน เข้าได้ไหม
เราลองเข้า
ไม่มีอะไรมั้ง เข้าไปเลยไม่มีอะไรไม่แค่นั้นมั้ง
โอ้ย ข้างบนหินด้วย จะหล่นมาเนี่ย จะหล่นมาเนี่ย สวยงามนะ
ทำตันแค่นี้นะ
ใช่
ห้องที่เขามีอะไร
ทุกคนต้องบอกว่าที่นี่ มันสวยงามมากเลยทุกคนแล้วก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ นักกษัตริย์ต่างๆที่จะต้องมาไหว้ตามเขาเรียกอะไรพระธาตุต่างๆของทั่วประเทศหรือทั่วโลกอ่ะที่เขาจะมีระบุว่าควรจะไปไหว้ที่ไหนอะไรเงี้ยที่นี่มีครบจบที่นี่ทุกคนไปอย่าพาขึ้นไปดูกันครับ